สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูมารีวิวเรื่อง เจ้าเหมียวอย่าเลียฉันสินะคะ ก็จะเป็นเรื่องใหม่เนาะ ถ้ามีเสียงแทรกนี่นั่นก็ขออภัยด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลย ตำนานว่ามีสิ่งประหลาดชนิดหนึ่งบนโลกนี้ นามว่า แกนวิญญาณ สิ่งนี้ประกอบขึ้นด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์จากสองอย่างหลอมรวมเป็นแกนวิญญาณที่ผู้ครอบครองจะได้รับซึ่งพลังอันไร้เทียมทาน กลายเป็นจักรพรรดิสูงสุด แกนวิญญาณครึ่งหนึ่งเกิดจากจิตปีศาจเผ่าพันธุ์หนึ่งสูญหายไปในน้ำมือมนุษย์ หายไปอย่างไร้ร่องรอย ว่ากันว่าแก่นวิญญาณบนโลกเมื่อ500 ปีก่อนถูกมนุษย์ผู้หนึ่งฉกชิงไปในพริบตาเดียว เหล่าสิ่งเหนือธรรมชาติก็ทยอยตามหาตั้งแต่ตอนนั้น คนคนนี้อยู่ที่ใดกัน เจ้าเหมียวอย่าเลียฉันสิ ตอนที่ 1นี่มันที่ไหน ใครกัน อะ อุ้ย ฮูฮูนี่คือฉันเหรอ ฉัน หมอฮานไม่ต้องกลัว ข้าจะอ่อนโยน ฉันจริงๆด้วย ทำไมฉันถึงมาทำเรื่องแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ทำไมถึงได้ แม้แต่คำพูดก็แทบจะหมดแรง อย่า อยู่ เห็นเจ้า อย่ากลัวข้า สือสุย
นอนหรือยัง
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
วันนี้แม่ไปสวน
ฝันไป
ที่สุพรรณ
แต่ทำไมถึงเป็นผู้ชายคนนึงล่ะ เมื่อกี้ก็เป็น หมอฮานอีกแล้ว แล้วก็ ซือสุย คือฉัน คงไม่ผิดสินะ ต้องเป็นเพราะช่วงนี้กดดันมากจนสมองพังไปหมดละ ไม่อย่างนั้นทำไมถึงจะฝันแบบนี้ล่ะ อีกอย่างไม่ใช่แค่ ฉันเป็นคนโบราณนะ ทั้งยังข้างล่างนั่นอีกล้อเล่นอะไรเนี่ย จริงๆเลย ทำให้คนคนหนึ่ง ตื่นมาเจอเรื่องที่ยากจะรับได้ หานซือซุย นายจะนอนไปถึงเมื่อไหร่ นายยังจำได้ไหมว่าต้องออกไปหางานทำเนี่ย แกมาได้เวลาจริงๆ ฉันชื่อหานซือเสวียน เป็นบัณฑิต จากม.เกษตรและปราชญ์ไม้ธรรมดาๆคนหนึ่ง เสวี่ย วันนี้นายคงจะหางานที่รวมสวัสดิการกินอยู่ได้นะ ไม่งั้นพวกเราสองคนคงต้องนอนใต้สะพานแล้วแหละ วันนี้หอของฉันหมดสัญญาแล้ว และฉันก็เพิ่งสัมภาษณ์ที่โรงพยาบาลสัตว์ไว้ ถ้าสำเร็จก็จะมีที่ซุกหัวนอนแล้ว นี่ก็ไม่ใช่กำลัง หาหรอ อ๋อ ลืมบอกไป ตั้งแต่เล็กฉันก็สามารถ ฟังภาษาสัตว์เข้าใจ นกแก้วตัวนี้เป็นสัตว์ รักที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลย นี่ก็เที่ยงแล้ว
นี่ก็เที่ยงแล้ว นายน่ะ แม้แต่โรงพยาบาลที่นัดสัมภาษณ์ยังหาไม่เจอ เลย นายจะไหวไหมเนี่ย
จากที่อยู่บน ใบปลิวก็อยู่ข้างหน้าแหละ อีกเดี๋ยวเจ้าก็อย่าพูดมากล่ะ เป้าหมายแรกของพวกเราคือหาเงิน100 ล้านก่อน จากนั้น ก็บ้านสัตว์ที่งดงาม โอ่อ่าหรูหรามากสักหลังหนึ่ง ที่นี่เหรอ ถึงแล้วที่นี่แหละ นี่ทำไมถึงเป็นสถาบันโบราณล่ะ โรงพยาบาลสัตว์แสนรัก อย่ารอช้า
อย่ารอช้า รีบเข้าไปกันเถอะ
รู้แล้วน่า อย่าเอะอะ ช่างเถอะ ต้องหางานก่อน กินไอศกรีมไปปวดท้องจัง โรคกระดูกพรุนทรมานจัง ว้าว สัตว์มากมายพูดพร้อมกันขนาดนี้ไม่ไหวเลยจริงๆ หัวจะระเบิดแล้ว ยังต้องหาสถานที่สัมภาษณ์ก่อนสินะ สวัสดีครับ ผมนัดสัมภาษณ์ไว้วันนี้ครับ รบกวนด้วยนะครับ อ๋อ ทางนี้ค่ะ ปกติแล้วจะเป็นรองผู้อำนวยการสัมภาษณ์ แต่วันนี้เขาติดธุระมาไม่ได้ เลยเป็นผู้อำนวยการสัมภาษณ์นะคะ คุณนั่งรอตรงนี้ก่อน ผู้อำนวยการทานข้าวกลางวันเสร็จแล้วจะมาค่ะ ผู้อำนวยการหล่อมาก คุณคุ้มแล้ว ครับ ขอบคุณครับ โรงพยาบาลนี้ไม่เลวเลยจริงๆ ลูกค้าก็เยอะ คุณพี่พยาบาลก็ยังต้อนรับดีอีกด้วย อย่าว่าอย่างอื่นเลย แค่ฟังสัตว์พูดเข้าใจข้อได้เปรียบที่ฉันรู้สึกว่างานนี้ฉันคว้ามาได้แล้วล่ะ นายนี่หลงตัวเอง <laughs> ฉันรู้สึกว่าอนาคตเต็มไปด้วยความหวัง นานขนาดนี้ อย่าว่าอาหารกลางวันเลย อาหารเย็นก็น่าจะกินแล้วล่ะ นายไม่ใช่ว่าถูกหลอกแล้วเหรอ จุดจุดจุด ไม่รอแล้ว ฉันจะไปดูสักหน่อย เขาไม่ได้ป่วย พวกเราไม่รับรักษา เกิดอะไรขึ้น ปัญหาทางการแพทย์เหรอ เป็นไปไม่ได้ ลูกรักของฉันไม่กินไม่ดื่มน้ำเลยมาหลายวัน แล้ว ผมบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ป่วย คุณอุ้มกลับไปเถอะ ถ้ายังไม่เชื่อฟังคำวินิจฉัยของผม อย่างนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะอยู่ที่โรงพยาบาลของผมแล้ว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงแสนรัก เชียนชุน แต่เขากินไม่ได้มานานแล้วนะคะ โรงพยาบาลอื่นบอกว่ามีแค่คุณที่นี่ที่จะรักษาได้ คุณดูแค่แป๊บเดียวก็บอกว่าไม่ได้ป่วยแล้ว ขอคุณล่ะคะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเลย ขอแค่ช่วยชีวิตลูกฉันด้วย คุณฟังที่ผมพูดไม่เข้าใจหรือไง พอค่ะ คุณยา ทำไมคุณเป็นแบบนี้ กอดแรงไป น้องหมาของฉันน่าสงสารจังเลย อะไรกัน เจ้านี่น่ะหรอผอ.ที่ให้ฉันรอตลอดบ่ายนะ จรรยาบรรณทางการแพทย์แบบนี้น่ะหรอ เปิดโรงพยาบาลสัตว์ วันนี้ฉันจะรักษาความถูกต้อง เฮ้ยคุณ นุ่มจัง ใหญ่จัง ขาวจัง นี่สวรรค์หรือเปล่าเนี่ย เด็กดีของฉันน่าสงสารจังเลย คุณดูสิ เขาตาเหลือกเลย นี่ไม่ได้ป่วยจริงๆนั่นแหละ ที่ป่วยก็คือเฒ่าหัวงูมานานแล้ว ช่วยไม่ได้แล้ว เกินเยียวยาผอ.คนนี้สุดยอดเลย ดูแค่เว็บเดียวก็รู้แล้วว่าไม่ได้ป่วยยอด พอแล้ว คุณไม่ต้องร้องไห้หรอก ถ้าอยากจ่ายเงินจริงๆ ก็ซื้อพวกของ XX ให้เขาดูก็ได้ อะนี่ ใครน่ะ เจ้า ปล่อย อะผมเหรอ ทำไมถึง เป็นเจ้า มากับข้า ฮะ เข้าไป โอ๊ย คุณจะทำอะไร ข้าตามหาเจ้ามา500 ปีแล้ว แล้วเจ้าก็มาถึงหน้าประตูเอง ข้าควรจะส่งแกนวิญญาณที่ขโมยไปออกมาซะ เจ้าควรจะส่งแกนวิญญาณที่ขโมยไปออกมาซะ อะไรกันเนี่ย หานซือเสวียน คุณปล่อยผม ผมไม่รู้จักคุณ นายไม่รู้จักฉันหรอ ก็ใช่ ถ้ารู้จักฉันก็คงไม่โง่มาติดกับดัก ง่ายๆแบบนี้หรอก นี่คือเล็บปลอมหรือ ปีนั้นนายขโมยมันไปก็ควรจะอยู่บนตัวนายสิ ถ้าฉีกร่างนายได้ นายว่าฉันจะหาเจอไหมล่ะ ช่วยข้าด้วย คุณปล่อยผมนะ นี่มันอะไร ซุปเปอร์ไซย่า เหรอ เมื่อคู่คลื่นของแกนวิญญาณสินะ นายขโมยแกนวิญญาณของฉันไปจริงๆด้วย ผม คุณ ไม่มีเวลาแล้ว ตอนนี้ไม่สนแล้วว่านายรู้หรือไม่รู้ภูมิ หลังของตัวเองไหม ฉันจะไม่ให้นาย จากไปอีกแล้ว ข้อมูลมากเกินไปจนลืมกลัวไปเลย ทำสัญญาแล้ว ตอนนี้นายอยากจะไปไหนก็ไปได้แล้ว หยุดก่อน ตั้งแต่เจอคุณพูดเอง ตั้งแต่เจอคุณก็พูดเองเออเอง แล้วยังทำเรื่องขนาดนี้อีก เมื่อกี้ก็หลอกให้ผมประทับรอย มือบนกระดาษที่ออกมา อีก คุณเป็นใครกันแน่ ติ๊กต๊อก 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 ฉันเป็นใคร นายน่าจะรู้ชัดเจนที่สุดแล้ว ฮะ ห้องนี้ทำไมกลายเป็นแบบโบราณไปแล้วล่ะ ผมทะลุมิติเหรอ ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่า นายทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ แต่ฉันต้องเริ่มทำงานแล้ว หุบปากซะ ทำไมปากของฉันอ้าไม่ได้ อ้าย ท่านชายเชียนชุนไม่เจอกันนานเลย เอ๋ กูต้องก็ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย นี่คือหวีหมางนักแสดงดาวรุ่งคิวทอง3เรื่องที่เพิ่งเข้าโรงหนังในปีนี้ เห็นข่าวบอกว่าเมื่อคืนเขาอยู่ที่เมืองเอสเพื่อเข้าร่วมรับรางวัล เทศกาลหนังเหรอ ทำไมถึงโผล่มาที่นี่ได้ล่ะ ฉันมารบกวนท่านอีกแล้ว พูดอะไรอย่างนั้นเกรงใจเกินไปแล้ว ท่านเชียนชุน ก็คอยแก้ปัญหาแทนอยู่แล้วล่ะ ว่าแต่ เรื่องนี้มีอะไรเหรอ คืออย่างนี้ช่วงนี้ฉันค่อนข้างยุ่งกับกองละครอย่างมากไปไหนไม่ได้ แต่ฉันต้องลอกคราบแล้วต้องกลับเข้าเขาสัก 2-3 วัน หวังว่าท่านจะช่วยจัดการหน่อย ลอกคราบเหรอ เรื่องนี้จัดการได้สบายมาก เดินเข้ามา ผู้ช่วยฉันคนนี้ถนัดในการแปลงร่าง ให้เขาไปช่วยทำงานแทนในวันที่ต้องขาดงานได้ แต่เขาต้องเห็นร่างจริงของท่านถึงจะลวงตาเป็นท่าทางของท่านได้ ถ้าสะดวกท่าน อุ้ยหมอง ท่านสามารถแสดงตัวตนที่นี่ได้ปลอดภัยแน่นอน ฉันยังไงก็ได้ แต่ที่มุมกำแพง ท่านนั้นเขาไหวเหรอ ไม่ต้องสนใจเขา อย่างนั้นก็ได้ เพื่อนตัวน้อยของท่านตกใจจะแย่แล้ว ไม่ต้องสนเรื่องของฉันหรอก งูเหรอ คนกลายเป็นงูเหรอ ถ้างั้นนักแสดงดาวรุ่งไม่ใช่คนเหรอ เป็นงูตัวหนึ่งเหรอ เมื่อครู่ เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย เมื่อครู่ทั้งหมดที่ฉันเห็นบนโลกใบนี้ ฉันฝันไปหรือเปล่า คนที่เพิ่งเข้ามาทำไมถึงได้มีหูและ มีหูแมวล่ะ ฉันหลับไปแล้ว ฉันหลับ แล้วยังไม่ตื่นหรือเปล่า หรือฉันควรจะแจ้งตำรวจไหม หรือต้องแจ้งสวนสัตว์ล่ะ ถ้างั้นนายก็รีบเถอะ ขอรับท่านชาย ได้ไหม ได้ ฉันดูดีจริงๆ ร่างเดิมก็เปลี่ยนได้ อย่างนั้นร่างคนคงไม่มีปัญหาแน่ เงอะ งูสองตัว พอใจไหม พอใจเลย พอใจ อย่างนั้นก็มอบอัญมณีเลย เซ็นสัญญาซะ ตกลง ท่านชายเชียนชุน ที่มุมกำแพงท่านนั้นคือคู่รักท่านหรอ ท่านไม่ไปปลอบเขาสักหน่อยล่ะ เขาดูตกใจจะแย่แล้ว ไม่ต้องเปลืองแรงหรอก อะ ตอนนี้ก็ควรจะจัดการปัญหาของนายแล้ว อู้ อึม อืม อืม ถอยหลังอย่างรีบร้อน มา คุณไม่ใช่แล้วจริงๆ ถ้านายพูดไม่ได้ อย่างนั้นก็ดูซิว่าในหัวนายมีอะไรบ้าง ก็เริ่มเรื่องใหม่มานะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้หนูก็จะกลับไปเรื่องเดิมก่อนนะคะ <laughs> ไม่ได้อ่านเรื่องเดิมมานานมากแล้ว เพราะว่ายอดวิวไม่ค่อยดีเนาะ โอเค ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ หนูอ่านไป2ตอนแล้ว ก็ขอจบเรื่องตอนที่2เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็บายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย